สวัสดีครับต๊ะคุงลุ่มแม่น้ำวังนะครับ วันนี้ก็มายกยอนะครับ วันที่สามกันยายนหกสามนะครับ วันนี้ก็บรรยากาศห้าโมงครึ่งจะหกโมงนะครับ ก็แดดก็ยังมีอยู่เนาะน้ำก็ยังใสอยู่นะครับ ก็จะมาลุ้นดูว่าจะมีปลาเข้ายอไหมครับเนาะ อ่ะตาแรกเนาะ ตาแรกก็จาววาวนะครับไม่ได้
นี่ครับปลาหมัน
มาแล้วครับตัวแรก ถ่ายไม่ทันใช่ไหม
มีน้ำมืด
เมื่อกี้ถ้าถ่ายตอนยกใช่ไหมไม่ไม่ถ่ายละ
ไฮ
นี่จะกล้องเผลอนะครับเผลอครับนั่งหลบแดดเนาะ
มันฮ้อนจัด
นี่ครับปลาตัวแรกเป็นปลาตะเพียนนะครับ
ดุกดิกดุกดิก
นึกว่าจะไม่มีปลาแล้วเนาะน้ำมันใสๆนะครับ ถ่ายรูป น้ำก็แรงมากครับหัวขาจำหักเนาะ
อุ้ย
จะรอดไหมอ่ะ
นี่ครับมาแล้วครับ โอ
โอ้
้
มาแล้วครับแต่กล้องเกือบถ่ายไม่ทันอีกแล้ว นะครับนี่
พอไทยมันกับมาเข้านะครับ
ครับ ปลาปากอ้าเนาะ นี่ครับ ปลาปากอ้าหมาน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  นี่ครับปลาปากอ้าเนาะ ช็อตเด็ดช็อตเด็ด สามสาม ม้วนละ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  น้ำก็แรงนะครับ ไม่สั่นเลย พอตั้งใจถ่ายมันก็ไม่ค่อยถูกเนาะ
มาครับมาลุ้นกันต่อว่าจะเข้าก่อนนอ
พอตั้งใจถ่ายก็ไม่เข้าเนาะ
นี่ครับมาแล้วครับ แต่กล้องเมามือหน่อยนึง
เสียดายไม่ได้ถ่ายอีกแล้ว
โอ้โอ้โอ้
ถ่ายเลย
ไซส์งามๆครับ
ขออภัยนะครับ เอฟ ซี นะครับถ่ายไม่ทันนะครับเพราะว่าตากล้องนั่งเหม่อนะครับ
มันฮ้อนฮ้อนครับ
เนี่ยครับ ช็อตเด็ดไม่มีเนาะตอนยกขึ้นมาแล้วตอนมาเห็นตอนที่ปลาเข้ายอเนาะ น้ำมันก็แรงครับ
แต่จำพูด
เนี่ย เสียดายอ่ะถ้ารู้ว่าจับอย่างเงี้ยถ่ายเลย ดีไหม พอตั้งใจถ่ายก็ไม่โดน มันต้องอยู่ที่เซนส์เซนส์เซนส์ ผมสามพันสี่มา รถถ่ายลง ถ่ายยัง
มาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้โห หูเดี๋ยวกระโดดด้วย
โอ้วันนี้ปลาเข้าดีครับถ่ายตอนยกไหม เห็นจริงค่ะ
เซนไง
มีเซนส์จริง นี่ปลาตะเพียนเนาะนี่
เซนเห็นปลาไม่มีแต่เซนเห็นผี
อันนี้ตัวใหญ่ครับเนี่ยไม่เคยได้ตัว วันนี้ปลาขึ้นนะนี่ตัวใหญ่ด้วยนี่ครับเนาะ นี่ นี่ครับ แป๊บเดียวเนาะ ครับอ่ามาลุ้นกันต่อนะครับมาลุ้นกันต่อ ปิว
มีก็แน่
หมูมี ไป มาเร็ว
มาแล้วครับนี่โอ้โห
โอ้ตัวนิ้ว
สั่นเหงแต่เหงว่ะ
สั่นแรงเหมือนปลาใหญ่เนาะ ปลาปากอาครับ โอ้ยขันแล้วใช่ใช่ใช่ โอ้ย ตัดไปยกป่ะน่ะ <laughs> ทำไมตัวมันเริ่มเล็กลงเล็กลง ตัวเล็กลงเนาะ หอบอย่างแรงนะ วางติดล้ำก็ไม่ดี ได้ไหม
ยังไงยังไงดู
โอ้
ปลารถขนาดแล้วครับ
ถ่ายตอนยกไหมอ่ะ นี่ครับกำสามตัว เนาะ
ไซส์มินิ
แล้วถ่ายรูปดู
ยังไง
มันตายยังอ่ะ เหมือนปลาตายนะมันนิ่งเลย อ๋อนี่ไง ที่เขาบอกว่าปลาดอกงิ้วนึงอ่ะ
ปลาสีชมพูอันนี้เป็นสีส้ม
นี่ครับ ที่เขาบอกว่าเป็นปลาขี้ขีดเป็นปลาดอกงิ้วเนาะ ก็มันคล้ายๆพันกับปลา สร้อยนกเขาหรือเปล่าแล้วก็ปลาขาวอีไทยปลาแก้มช้ำนะครับนี่ ปลาขี้ขีดเลยเนาะ
แต่วันนี้เหมือนน้ำ <coughs> เหมือนน้ำจะขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับแต่น้ำออกจะขุ่นๆอยู่นะครับ
น้ำขึ้นฝนมันตกเนาะบรรยากาศรอบๆ
นะครับอันนี้พระอาทิตย์กระตกนะครับ น้ำกระแหงอยู่ด้วยครับ
ไม่รู้ว่าน้ำจะนองอีกเมื่อไหร่เนาะจะร้องอีกหรือเปล่าไม่รู้ น้ำก็แรงพอได้นะครับ โอ้
นี่ครับโอ้มากับฟุ้งเลยโอ้
โห โอ้ ดู ถ่ายทำไหมเนี่ย โอ้ ดู ดู
อีกะครับม่วน
โอ้ นี่ครับ ทันไหมอะ ตอนยกขึ้นแล้วใช่ไหมดูว่าไง
กะที่เองบอกนั่นนี่
ดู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  นี่ครับ นี่หางแดงแป๊ดเลยครับตัวใหญ่ดูนี่เข้ามากำกี่ตัวนี่
หกตัว
หกตัวเนาะ โอ้ช็อตเด็ดช็อตเด็ด
เอาไว้
ต้องจำติดเนี่ย ไม่ใช่ฝั่งนี้
อืมอืมเห็นอยู่
ครับปลาหางแดงเนาะ ถ่ายรูป
ตามขนาดไซส์
วันนี้ม่วนครับม่วนครับนี่ โอ้ มันไม่ดิ้นนะมันเพิ่งมาดิ้นตอน อย่างเงี้ย มาเป็นรอบเป็นรอบนะครับ พอตั้งใจถ่ายมันก็ไม่เข้าเนาะ เอฟ ซี ตรงนี้ ปลา
นี่ก็ฝูงปลาบาง
ปลาบาง บางครับ
ก็ยกขึ้นมาละปลาสั่นดิ๊ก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 
นี่ครับ ตัวเล็กไปหน่อยเนาะ ปลาบางออก
นี่ครับนี่พระอาทิตย์กำลังตกแล้วครับ
มันตกแล้วท้องฟ้าสวยเนาะ ดูนั่น ปลาที่ใหญ่ออก ตาเริ่มห่างแล้วเนาะ ดูท้องฟ้ากับ โอ้
ปลา หมอช้างเหยียบ
กับปลาบางตัวนึงนี่ ปลาหมอช้างเหยียบครับ ฟ้าสวยงามมากเลย
นี่ครับ อันนี้ท้องฟ้าเนาะ พอตะวันตกแล้วก็เป็นแสงอย่างนี้นะครับ
แบ่งครึ่ง
แบ่งครึ่งกันเลยนะครับ
ดูรอบๆ
นี่ครับ แบ่งครึ่งกันเลยสวยนะครับ มา มาดูยกจำต่อเนาะ
น้องบางครับ
โอ้ พอขึ้นมาแล้วครับ กดจ้าไปหน่อย ห้อยอยู่ปุ่น ป่านี่ตัวมันพร้อมเนาะ ป่าสังขวาส อันนี้เป็นแม่น้ำสองสีนะครับ <laughs> ฝั่งหนึ่งสีสีออกส้มๆฝั่งหนึ่งสีออก เทาๆ
ออกไปแล้วค่ะ
เออออกไปแล้ว
ออกไปแล้วจับมันปิวอะเนาะ จับปิวครับปลาไปแล้ว เข้าแล้วเอาก่อน
อันนี้ตากล้องจ้าหน่อยเนาะขึ้นปอป่าขึ้นมาแล้วครับ
ปลาขาวครับ มันเริ่มมืดแล้วนะครับเนาะ
จะได้ตัวใหญ่ๆอย่างเมื่อก่อนนะเนาะ
นี่ก็เรียกปลาไอหลี นี่สังขวาสปลาสังขวาสครับ
สังขวัดหน่อย อืม
โอเคครับขอสรุปคลิปไว้แค่นี้นะครับเพราะว่ามันมืดแล้วครับภาพมันเบลอแล้วครับมันไม่ค่อยชัดแล้วเนาะ วันนี้ก็ม่วนอยู่ครับถ่ายทันบ้างไม่ทันบ้างนะครับตากล้องมือครับ ผลงานวันนี้ก็ได้พอสมควรนะครับนี่ ได้เยอะอยู่ครับนี่ตัวใหญ่ๆนั่นเลยครับนี่ นี่ครับตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย
นี่ครับ
นี่ครับ นี่ครับ เนาะ ตัวใหญ่เนาะ โอเคครับขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี นะครับที่อยู่ต่างประเทศและอยู่ในประเทศนะครับที่ กดถูกใจกดคอมเมนต์แล้วก็มาพูดคุยให้กำลังใจนะครับโอเคครับเดี๋ยวโอกาสหน้าทำคลิปให้ชมใหม่นะครับสวัสดีคร
คัรับสวัสดีครับ
บขอบคุณมากนะครับ ตอนสุดท้าย โอเคครับขอบคุณครับ